มีเด็กชายออทิสติกคนหนึ่งเขาชื่อว่าโลหิตเขาเพียงแค่ดูแบบจำลองร่างกายของมนุษย์เพียงแค่ครั้งเดียวเขาก็สามารถวาดมันลงไปบนผนังได้ทั้งหมดหลังจากที่เห็นพรสวรรค์ของเขาแม้แต่แพทย์อาวุโสเองก็ยังต้องตกตะลึงแต่ถึงจะมีความสามารถที่น่าทึ่งเช่นนี้สังคมก็ไม่เคยจะยอมรับเขาเลยว่าพวกเขามักจะเห็นโรหิตไร้ประโยชน์อยู่เสมอแต่ว่าชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเมื่ออายุได้ 20 ปีวันหนึ่งป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ตกลงมาทับเด็กเล็กคนหนึ่งผู้คนรอบข้างต่างตกใจในขณะนั้นเองแพทย์ที่อยู่ใกล้ๆก็รีบเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าโลหิตก็หยุดเขาไว้ และพูดว่าถ้าทำแบบนั้นเด็กคนนี้อาจจะตายได้ตอนแรกหมอไม่เชื่อแต่ว่าโลหิตก็อธิบายว่าเส้นเลือดที่คอของเด็กต่างจากเส้นเลือดของผู้ใหญ่อย่างไรหมอก็เลยหยุดพักแล้วเริ่ม CPR ตรงจุดที่โลหิตแนะนำเขาหลังจากนั้นไม่นานเด็กก็เริ่มกลับมาหายใจอีกครั้งหนึ่งแต่ความอันตรายยังไม่สิ้นสุดลงมีเศษแก้วขนาดใหญ่อยู่ที่ท้องของเด็กเขามองดูแล้วคิดว่าไม่มีการเคลื่อนไหวในปอดด้านซ้ายและเริ่มอธิบายว่าเป็นกรณีความตึงของทรวงอกเขาถามคนรอบๆเพื่อหามีดแต่ไม่มีใครมีเลยเขาจึงวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสนามบินเพื่อเอามีดทอ นี่ยึดมาได้เล่มหนึ่งแต่ว่าเจ้าหน้าที่คิดว่าเขาบ้าจึงไล่เขาออกเมื่อไม่มีทางเลือกโลหิตจึงคว้ามีดแล้ววิ่งหนีผู้คุมเริ่มไล่ตามเขาและจับตัวเขาได้ในทันทีโชคดีที่แม่ของเด็กมาถึงพอดีและอธิบายทุกอย่างให้พวกเขาฟังและพวกเขาก็ปล่อยโลหิตไปจากนั้นโลหิตได้ทำบอทางเดียวโดยใช้ท่อขวดเขาทำความสะอาดด้วย แอลกอฮอล์และกรีดบริเวณท้องของเด็กได้อย่างแม่นยำโดยที่ไม่ทำให้เส้นเลือดเสียหายพอเสียบท่อเข้าไปอากาศก็ออกมาและเด็กก็รอดผู้คนต่างบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ในโทรศัพท์และนับตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตของโลหิตก็เริ่มเปลี่ยนไปแต่เรื่องราวก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นในขณะที่เด็กชายอยู่ในรถพยาบาลโลหิตยังมีความสงสัยเขาบอกว่าให้ไปทำอัลตราซาวด์แต่หมอกลับไม่สนใจพอถึงโรงพยาบาลโลหิตก็ยังยืนยันคำเดิมเขาถูกเพิกเฉยและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ไล่เขาออกไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าบังเอิญมีสื่อมวลชนมาถึงจะทำข่าวที่โรงพยาบาลพอดีเหมือนเจ้าหน้าที่เริ่มเสียสมาธิโลหิตก็วิ่งเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วก็ตะโกนอีกครั้งว่าให้ทำอัลตราซาวด์เพราะมันอาจเป็นภาวะเยื่อหุ้มหัวใจฉีกขาดแต่ว่าไม่มีใครฟังแต่ว่าพอผ่าตัดอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตของเด็กลดลงอย่างกระทันหันนั้นคือตอนที่คุณหมอจำคำพูดของโลหิตได้แล้วรีบไปทำอัลตราซาวด์เขาเลยรู้ว่าโลหิตพูดถูกทุกอย่างแน่นอนและช่วยชีวิตของเด็กไว้ได้หลังจากการผ่าตัดคุณหมอเดินมาพบกับโลหิตซึ่งดูจากพฤติกรรมของเขาทำให้หมอดูว่าโลหิตเป็นออทิสติกแต่เขาก็ยังขอบคุณและถามว่าคุณเป็นหมอใช่ไหม โลหิตก็พยักหน้าว่าใช่และหมอก็ถามว่าคุณทำงานที่ไหนโลหิตก็ตอบว่าที่นี่เป็นแพทย์ศัลยกรรมทั่วไปคุณหมอตกใจมากเพราะเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าผู้ช่วยคนใหม่ของเขาที่เพิ่งช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งไว้จะเป็นออทิสติก